ก็ให้เบิ่งครับนี่การที่นั่นโดนแล่น <laughs> โดนไล่แล้วครับ โดนไล่แล้วครับโดนไล่แล่นแล้วครับอืม บินครับอืมบินครับอืมนะครับ ก็ไก่ป่าน้ำหนึ่งกับไก่ป่าน้ำหนึ่งไล่กันมันก็บินตัวใดมันก็บินหนีคล้ายๆแบบนี้ครับ สิไล่เตะครับ ผมแก้ไขบ่ได้ครับผม <coughs> แต่บ่ มันหวงไก่แม่กันครับจักสิเฮ็ดจั่งใดครับพยายามสิคัด ออกอยู่ครับ ตัวนี้ก็พยายามสิคัดออกอยู่ครับเพราะว่าสิเอาไอ้ซุ่มอีกซุ่มหนึ่งไว้ครับเนี่ยครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแหละผมก็พยายามคัดออกท่านใดสนใจตัวนี้ก็ทักมาครับผม อ่าตัวนี้ก็จอบร้อยแล้วครับผมอืม ครับจอบร้อยแล้ว เนี่ยทักมาครับ เพราะว่ามันนิสัยมันบ่ค่อยดีปานใดมันไล่เตะแต่หมู่ครับ หวงตัวแม่เนาะครับ จักสิเฮ็ดจั่งใดครับมันหวงตัวแม่ครับ เอ่อนี่ก็ตัวนี้เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวแม่ครับตัวแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวนี้รู้สึกเป็นตัวแม่ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น ไก่ต่อครับไก่ต่อกับไก่ป่าหางสังเกตหางครับนี่หางบ่คือกันครับอืมนะครับตัวนี้หาง หางหางบ่คือกันครับตัวนี้เป็นไก่แม่ เป็นเป็นเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแล้วเป็นตัวแม่ครับอืม แต่บ่แม่นไก่ต่อตัวนี้ไก่ต่อเนี่ยครับตัวนี้ไก่ต่อ ดูสีขนข้างปีกก็รู้แล้วครับอืม สีขนข้างปีกก็สิออกลายๆตัวนี้ทรงเบิ่งปึ๊บรู้รู้ว่าเป็นไก่ต่อ ตัวนี้ปึ๊บเบิ่งครับบ่แม่นไก่ต่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับ ลักษณะครับตัวนี้คือนี่ครับ คือครับ นี่ครับนี่บัก จอบร้อยแล้วครับไล่เตะแต่หมู่ครับ นั่นอีกตัวหนึ่งไปฝูงใหญ่ๆไปแล้วครับ มันหวงตัวแม่ครับหวงตัวแม่ ก็หวงตัวแม่ก็ ที่ ก็ที่ได้ได้ไก่ป่าน้ำสองอยู่ ได้แล้วครับแต่ก็จำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วครับไปสามคอกครับเป็นจำหน่ายตัวน้อยๆไปเรียบร้อยแล้วสามคอก ก็แถวๆนี่แหละครับบ่ไกลบ่ไกลเพราะว่าผม จำหน่ายแต่แถวบริเวณเอ่อนายูง นายูงท่าโสมบ้านผือสังคม ท่าบ่อศรีเชียงใหม่ทางปากชมทางเชียงคานทางนี้แหละครับเพราะว่าเขาเจ้ามาเอาได้ครับมาเอา อ่าขับรถมาเอาที่บ้านผมครับ ขับรถมาเอาที่บ้านผมเลยครับเพราะว่าบ่ต้องเสียค่าส่งครับ มาถึงก็บางที่ก็บ่ได้ตามเป้าหมายบางที่ก็มาได้อีกตัวหนึ่งครับ ก็เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งเบิดครับผมครับ มีเชื้อไก่ป่าสูงครับ เอาไปต่อยอดได้ครับบ่ว่าสิเป็น เอาไว้แบบเพื่อความสวยงามเอาไปผสมพันธุ์ไก่ไก่ ตีกับไก่ชนครับ ถ้าไก่ป่าผสมพันธุ์กับไก่ตีไก่ชนมันก็สิเก่งขึ้นเพราะว่า หนึ่งการเตะการบินอิหยังคือมันสิได้เปรียบเขาแต่เราต้องเอาไปผสมหลายๆรุ่นก็บ่ต่ำกว่าสองรุ่นสามรุ่นแหละครับอืมครับ ก็พยายามครับเอาไปผสมก็ ไก่ต่อไก่ชนท่านก็จะได้ อ่าอยู่ในแถวหน้าครับเอาไปชนสนามได้ก็ชนะครับ เอาไปต่อยอดได้เอาไปขยายพันธุ์ได้ครับเพราะว่าเนี่ยเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ นี่ครับไซส์ก็ขนาดใหญ่อยู่ครับไซส์ขนาดใหญ่ครับนี่ กับไซส์ขนาดใหญ่ ก็ให้เห็นครับช่วงนี้ ให้เบิ่งให้เบิ่งคลิปหัวเช้าๆครับหัวเช้าๆมันสิลงมา แต่ถ้าสายนี้บ่น้อยมันสิอยู่ในป่าเขาสิบ่ค่อยเห็นแหละครับ มันสิเข้าป่าเข้าป่าทางพู้นครับทางพู้นครับ ทางพู้นครับ เพราะว่าบริเวณนี้มันสิเข้าป่า ครับ ตัวผู้ตัวนั้นก็ แล่นมาหาไก่แม่อีกครับมันสิ อยู่แบบนี้ครับ ไล่เตะกันเบิดมื้อครับ ก็ ทักมาได้ครับผม ก็ท่านไหนก็ ศึกษาหรือว่ามีความจั่งใดก็แนะนำผมมาได้ครับผม ยินดีรับคำแนะนำจากท่านผู้รู้ทุกท่านครับ มาศึกษาปรึกษากันได้ครับแนะนำครับผมยินดีเปิดกว้างครับ รับคำแนะนำได้ครับผม เพราะว่าพื้นฐานผมก็เริ่มเริ่มมาผมเฮ็ดงานโรงแรมบ่รู้จักไก่ปงไก่ป่าไก่ต่ออิหยังดอกเพิ่งมารู้จักนี่แหละครับ อ่ามารู้จักภายในปีสองปีนี่แหละเพราะว่าผมเฮ็ดงานโรงแรมเพิ่งเกษียณแหละครับ เกษียณแล้วก็อยู่กับธรรมชาติครับอ่าอยู่กับไก่ป่าอยู่แบบใดให้มีความสุขหลังจากการเกษียณครับ อ่า ท่านใดเกษียณแล้วก็จักสิเฮ็ดใดก็เนี่ยครับอืมอยู่กับธรรมชาติหัวเช้าก็ได้ยินเสียงไก่ปงไก่ป่าครับผม ครับนั่นอีกตัวผู้ตัวหนึ่งก็ตัวนี้ก็ยังบ่ค่อยเห็น อ่ามันมีหลายตัวครับตัวผู้ที่ผมมีอยู่ตัว ช่วงช่วงรุ่นๆมันยังบ่เป็นหนุ่มก่อนก่อนที่ออกพรรษาเนี่ย กลางๆพรรษาผมสิมีตัวผู้บ่ต่ำกว่าสิบห้าตัวครับ อ่ามีตัวผู้บ่ต่ำกว่าสิบห้าตัว ตอนนี้มีเห็นเห็น เห็นเห็นเท่าที่เห็นแล้วล่ะสี่ห้าหกตัว แต่ก็บางทีเขาเจ้ามาลักยิงแหน่เขาเจ้าหมา กัดแหน่บางทีมันก็ โดนเตะออกจากฝูงแหน่บางทีมันก็ไปไปเสร็จแล้วมันก็มาจั่งซี้นะ เพราะบริเวณนี้เพราะว่ามันบ้านคนมันหลายครับ หาบางทีมันลอดบินออกไปได้ลอดไปได้มันก็ขึ้นภูไปครับถ้าขึ้นภูแล้วมันคงสิบ่มาดอกครับผม เพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้มันอยู่ที่บริเวณน่ะ แถวอ่าซอยน้ำหนึ่งครับซอยน้ำหนึ่งครับถนนอนุสาวรีย์ชัยซอย ซอยซอยหนึ่งครับซอยหนึ่งครับ ซอยหนึ่งถนนอ่าอนุสาวรีย์ชัยซอยหนึ่งท่าโสมน้ำโสมอุดรธานีครับ ถ้าไปทางพุ่นมันก็สิเข้าทางผาแซง ไปทางพุ่นมันก็สิเข้าไปทางโรงพยาบาลน้ำโสมไปทางพุ่น ไปทางสันติสุขไปทางพุ่นล่ะครับ ไปทางโรงพยาบาลน้ำโสม บริเวณนี้ครับ มันก็สิอยู่ประมาณนี้แหละครับนี่ครับ บรรยากาศ มีหมอกมีอะไรในธรรมชาติครับผม ตัวผู้ตัวนี้เข้ามาปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ไล่เตะอีกครับ ครับให้เบิ่งกับหัวเช้าๆครับบรรยากาศ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับผมหรือว่าผ่านมาผ่านไปแล้วก็แวะหาผมได้ครับถ้าท่านใดผ่านมาทาง อ่าน้ำโสมนายูงอ่าบ้านผืออุดรหรือว่า ท่าบ่อศรีเชียงใหม่ปากชม อ่า หรือว่าทาง เมืองเลยทางเชียงคานทางพี้ครับ ทางอ่า อ่าสังคมทางเชียงเอ่อศรีเชียงใหม่ทางเนี้ยใกล้ๆอ้อมๆนี่มามารับได้ครับ มาหาได้ครับ เพราะว่าไก่ป่าแถวนี้มีหลายครับแถวแถวซอยสำอมตามภูนั่นโอ้หลายครับ หลายคักครับ อยู่ในภูครับ เอาทางอ่า นายูงทางพุ่นจั่งใดก็ ทางอ่าผู้เอ่อพี่น้องทางพุ่นทางนายูงทางแฟนๆท่านผู้ติดตามอยากได้ก็แวะมาทักทายมาครับผม ก็กราบขอบคุณทุกอ่าทุกท่านที่รับชมอยู่หรือเข้ามาชมอยู่ก็กราบขอบคุณหลายๆครับ ผมก็ บ่มีหยังก็ขอ อ่า กดไลก์กดคำเอ่อกดไลก์กดแชร์กดติดตามผมแหน่เด้อครับกราบขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมทางช่อง YouTube ประเด็นจินพระครับผม